สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายคืนนี้นะคะ เพราะว่าโอ้เหนื่อยเหลือเกินนะคะ เหนื่อยมากเพลียมากนะคะ จัดของทั้งวันเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่สวยไทยนิยมครามสวยมีอะไรมาแบ่งปัน ขอยกยกเป็นคลิปนาทีทองแล้วกันนะคะ ขอยกเป็นคลิปนาทีทองแล้วกันนะคะ เพราะว่า ดึกแล้วนะคะ ดึกแล้วนะคะ ดึกแล้วจะกลับบ้านแล้ว ขอยกเป็นคลิปนาทีทองแล้วกันนะคะ นาทีทองให้กับ เอฟ ซี สายบุญนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ คุณแม่จัดของทั้งวันไม่ได้ไลฟ์สดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ วันนี้คุณแม่จะยกนาทีทองให้ผ้าดีดีนะคะ เป็นผ้าสี่ตะกอยำนะคะ แต่คุณแม่ขายผืนละเก้าร้อยแต่วันนี้คุณแม่จะมาโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูแล้ว รับรองคุ้มค่าแน่นอนเป็นสีตะกอนะคะยำอย่างดีสีคลาสสิกนะคะสีพาสเทลนะคะ มีไม่เยอะมีแค่นี้เป็นคลิปสุดท้ายนะคะทำไมคุณแม่ ว่าจะกลับบ้านเลยแล้วดูตาคุณแม่มองมืนไม่ขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าคุณแม่ก็ยังนึกถึง เอฟ ซี น่าจะคิดถึงคุณแม่นะคะ เพราะว่าปกติวันพฤหัสคุณแม่จะได้ไลฟ์สดใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณแม่ก็ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ ก็กลัว เอฟ ซี คิดถึงคุณแม่คุณแม่ก็คิดถึง เอฟ ซี นะคะ ยังไงนะคะพรุ่งนี้ถ้าจัดเวลาได้คุณแม่ก็จะไลฟ์สดชดเชยนะคะ ชดเชยวันนี้นะคะ แต่วันนี้ขอยกคลิปนะคะ ผ้านะคะ ผ้าสิ้นอย่างดีนะคะ สี่ตะกอนะคะ พาสเทลนะคะ อย่างดีเลยนะคะ ใครดูคุณแม่คุ้มค่าแน่นอนนะคะ วันนี้ ใครดูคุณแม่อยู่คุ้มค่าแน่นอนนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณแม่ตั้งใจมาแบ่งปันนะคะ เพราะว่าจะกลับบ้านแล้วก็เลย เอาแบ่งปัน แบ่งปันนะคะ เอฟ ซี คุณแม่ดีกว่านะคะ ผ้าตัวนี้ค่ะ เป็นผ้าสี่ตะกอนะคะ สี่ตะกอลายลูกแก้วยำนะคะ ปกติคุณแม่ขายอยู่นี่ผืนละเก้าร้อยนะคะ ผืนละเก้าร้อยนะคะ ลายมงกุฎเพชรนะคะ เป็นยำสี่ตะกอนะคะ เป็นยำสี่ตะกอ ยำสี่ตะกอนะคะ สวยมากดีมากนุ่มมาก เป็นสี่ตะกอนะคะ เป็นยำสี่ตะกอผืนละห้าร้อยบาทค่ะ เอฟ ซี ท่านใดดูแล้วไม่ซื้อไม่ได้นะคะ ต้องซื้อเลยนะคะยำสี่ตะกอ เป็นยำสี่ตะกอนะคะ ไม่ใช่ดักแด้นะคะ แต่เป็น ยำนะคะ เป็นยำสี่ตะกอนะคะ ทอสี่ตะกออย่างดีเลยสวยสวย ห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาท หมดแล้วหมดเลยนะคะ แคปมาหมดแล้วหมดเลยนะคะ มีไม่เยอะค่ะ คุณแม่แบ่งปันนาทีทองเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาท เป็นยำนะคะ เป็นยำ ยำสี่ตะกอนะคะ สวยมากไม่เคยมีมาก่อน ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะคะ พื้นที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ พื้นที่สองค่ะ ผ้าเดียวกันเฉดเดียวกันยำเดียวกัน นิ่มมากดีมากนะคะ โปรโมชั่นให้อยู่ที่ห้าร้อยบาท สวยมากนะคะ สวยมาก สวยมากนะคะ เป็นยำนะคะเป็นยำนะคะ ดูสีสามมิติค่ะ ดูฝั่งนี้จะเป็นชมพูดูฝั่งนี้ก็จะเป็นเป็นครามนะคะ นี้ไม่มีใครทำได้นะคะมีขายที่นี่ที่เดียวค่ะห้าร้อยบาทสำคัญที่สุดมันเบากระเป๋าดี มีไม่เยอะค่ะมีไม่เยอะ แคปได้แคปเลยค่ะใครแคปได้แคปเลยตัดอะไรก็สวยค่ะตัดอะไรก็สวย คุณยายเพื่อนเอามาช่วยให้ไลค์นะคะก็เลยช่วยคุณยายนะคะไม่ได้เอากำไรสักบาท มีไม่กี่ผืนนะคะมีไม่กี่ผืนค่ะ อันนี้ผืนที่สามนะคะสวยมากค่ะ ลายหมีโบราณนะคะผืนที่สามเห็นไหมคะ เป็นยำนะคะเป็นยำนะคะ เป็นยำดูใกล้ๆนะคะเป็นยำสีตะกอเห็นไหมคะ เป็นยำสีตะกอสวยมาก ธรรมดาต้องขายผืนละเก้าร้อยบาท ขายห้าร้อยนะคะขายห้าร้อยเท่านั้นเอง ซื้อเลยนะคะให้นาทีทองค่ะ ให้นาทีทองค่ะซื้อแปดร้อยยังคุ้มเลยแล้วห้าร้อยทำไมจะไม่ซื้อคะ ห้าร้อยทำไมจะไม่ซื้อเสียดาย เสียดายค่ะผืนที่สามค่ะ ผืนที่สี่ค่ะผืนที่สี่ค่ะ ผืนไหนก็สวยลายไหนก็สวยค่ะ เป็นเครือยำนะคะยำสีตะกอค่ะเห็นไหมคะสวยมาก สีตะกอลายลูกแก้วค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ เอฟ ซี ท่านใดซื้อแล้วคุ้มค่ะซื้อแล้วคุ้ม คลิปคลิปนี้คลิปเดียวนะคะที่คุณแม่จะกลับไปนอนแล้ว ดึกมากแล้วค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทอยู่ใน อี พี สี่ สี่อะไร สี่เจ็ดแปดหรือสี่อะไรเนาะ ดูได้นะคะดูได้นะคะสวยมาก อ๋อ ผืนสุดท้ายแล้วนะคะ ผืนสุดท้ายแล้วเป็นลายยำนะคะ เป็นยำนะคะอย่างดีนะคะเป็นยำอย่างดีนะคะ คุณแม่ให้นาทีทองนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะเลยคืนนี้ไปไม่มีของให้ซื้อแล้วนะคะ ไม่มีของให้ซื้อแล้วนะคะ สวยมากค่ะสวยมาก สวยจริงๆค่ะสวยจริงๆ พาดไว้นี้นะคะสวยจริงๆค่ะ ต่อมามีสองผืนค่ะ ลายเดียวกันค่ะ ยำนะคะเป็นชมพูโอ้โห ใครไม่ซื้อนะคะใครไม่ซื้อ นอนไม่หลับค่ะมีสองผืน สวยมากยำนะคะ ยำนะคะยำสี่ตะกอนะคะ เห็นไหมคะสวยมากๆเลย แปดร้อยยังคุ้มเลยนะคะแปดร้อยยังคุ้ม แต่วันนี้แม่สวยขายห้าร้อยค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทมีสองผืนค่ะลายนี้มีสองผืน ลายนี้มีสองผืนนะคะ ไม่ซื้อเสียดาย ไม่ซื้อเสียดายค่ะ มีสองผืนค่ะมีสองผืน ลายยำนะคะลายยำค่ะ ไม่ซื้อเสียดายค่ะไม่ซื้อเสียดาย โหนอนไม่หลับค่ะมีสองผืนเท่านั้นเอง ใครดูคลิปคุณแม่โชคดีมากๆเลยนะคะ มีเท่านี้นะคะเพิ่งทอมามีเท่านี้หนึ่งผืนสองผืนสามผืนสี่ผืน ห้าผืนหกผืน เจ็ดผืนเท่านั้นเองค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นเข็นนะคะ เข็นตัวนี้ผืนใหญ่ผืนยาวมาก มีผืนเดียวค่ะ limited ค่ะ ห้าร้อยบาทเช่นกันค่ะคลิปนี้คุณแม่ให้ห้าร้อยบาทนะคะ โอ้โห คลิปนี้ห้าร้อยบาทนะคะ สวยมากๆเลยค่ะสวยมากๆเลย สวยมากๆเลยนะคะ ใครซื้อละคุ้มค่ะใครซื้อละคุ้ม ใครซื้อละคุ้มเลย หืมลายหลองผืนนี้ผ้าดีดี ดีมากสวยมากเลยลาย ลายสวยมากมีผืนเดียว limited ค่ะมีผืนเดียว สวยมากดีมากเลยเป็นป้ายเขียนสวยมากๆค่ะ นี่มีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวค่ะมีผืนเดียว ท่านใดรับคุ้มเลยมีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวค่ะ เหลืออีกสามผืนสุดท้าย ที่คุณแม่จะแบ่งปันนะคะให้นาทีทอง ลายพระราชทานค่ะตัว เอส ลายพระราชทานตัว เอส นะคะ มีผืนเดียวค่ะห้าร้อยบาท เป็นดักแด้นะคะอย่างดีนะคะเป็นดักแด้อย่างดีนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะใครรับและคุ้มค่ะ ใครรับและคุ้มเลยนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ต่อมาค่ะ สีทองแดงนะคะแดงทองนะคะ มีสองผืนค่ะ ใครรับและคุ้มเลยนะคะผืนใหญ่ยาวนะคะ ใหญ่ยาวมากเลยใหญ่ยาวมาก ห้าร้อยบาทค่ะ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ มีสองผืนค่ะมีสองผืน มีสองผืนนะคะ มีสองผืนค่ะ คนละลายนะคะ ไม่ใช่ลายเดียวกันค่ะสวยมาก ใครซื้อแล้วคุ้มนะคะใครซื้อแล้วคุ้มค่ะ ได้เฉพาะคืนนี้นะคะ เลยคืนนี้ไปก็ไม่ได้แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าวันนี้คุณแม่รู้สึกอ่อนล้าเต็มทีแล้วนะคะก็ขอฝาก เอฟ ซี สายบุญนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับคุณแม่นะคะขอให้ เอฟ ซี สายบุญนอนหลับฝันดีเสื้อที่คุณแม่ใส่อยู่ในตัวละเจ็ดร้อยนะ เพิ่งตัดมานะคะอก อกสามสิบ อกสามสิบแปดนะคะ ใหญ่กว่าคุณแม่จักหน่อยนะคะ อกสามสิบเจ็ดนะคะสามเจ็ดสามแปดนะคะ แต่ใส่ดีมากเป็นฝ้ายเขียนมือแท้นะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็แคปหน้าจอมาได้เลยนะคะสำหรับคืนนี้ขอฝาก คลิปฝากไลค์ให้คุณ เอฟ ซี ได้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ